มาละ
เสียงคู่ครับ เสียงทั้งคู่ครับโอ้โห
โอ้นะ
จะ อย่าหมุนครับ
อย่าหมุนนะ
ต้องบอกว่าอย่าหมุนครับอย่าหมุนครับบอยถ้าบอยหมุนนี่เอ over เลย อย่าหมุนครับเรียบร้อยครับบอยครับรอบแรกได้คะแนนไปก่อนครับนำไปก่อนครับ บอยนำไปก่อนครับ บอยนำไปก่อนครับ มาแล้วเลยไป
พี่รีบมากเลยนะ
ไม่ได้รีบคนดูบอกว่าเฮ้ยเอาให้มันต่อเนื่อง
จริงเหรอพี่
จริงครับจริง
หน้าตาพี่ไม่ได้บอกว่า
ถึงพี่จะตกเครื่องพี่ก็ยังมีเงินจ่ายตั๋ววันจันทร์นี่
โหสุดยอดมากพี่นะฮะ
แต่กรรมการนี่จะหนีกลับหมด
คนอื่นเหรอพี่ คนอื่นเหรอครับ
มา
นะ
เร็ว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  มาแล้วครับ
มาแล้วครับ เติร์ฟนะครับเติร์ฟคันขาวนะครับพี่บอยคันสีแดงนะฮะ นะ
Under ครับเติร์ฟ under ครับบอยยังไม่ under ครับ เติร์ฟยังไปได้ครับบอยไม่ under โอ้บอย under เหมือนกันเว้ยบอย under ก่อนเข้าเส้นครับ
เป็นไงครับ
แต่ยังไงก็ตามคะแนนรวมแล้วนะครับคะแนนรวมแล้วครับ คันแดงครับ
พี่บอ
บอยครับบอยคอเรียนก็ยังเข้ารอบครับเพราะว่ารอบแรกทำได้ดีกว่าครับ
ยเข้ารอบ ครับผม
เรียบร้อย
ก็